าววัยใสวัยกำลังอ่อๆวันนี้โรงเรียนของไอ้น้องอลิสก็ได้เปิดเทอมเป็นวันแรกเรียนวันแรกก็ถึงกับปวดหัวอยากหาผัวดีกว่าเพราะว่าโรงเรียนของไอ้น้องอลิสเนี่ยเคร่งครัดเรื่องศาสนาหรือว่าเรื่องพระเจ้ามากๆไอ้พี่หนวดคนนี้ก็คืออาจารย์ของนักเรียนทุกคนเมื่อถึงคาบแรกไอ้พี่หนวดก็ได้สอนนักเรียนในห้องว่าตามหลักคำสอนของพระเจ้าที่สอนไว้ห้ามทุกคนเสียพรหมจรรย์ก่อนแต่งงานและห้ามทุกคนนะช่วยตัวเองเด็ดขาดไม่ว่าจะเล่นว่าวตกปลาก็ห้ามเด็ดขาดเข้าใจบอเพราะว่าพี่หนวดคนนี้เป็นคุณครูของนักเรียนทุกคนที่เคร่งครัดเรื่องศาสนามากๆและเรียกง่ายๆเขามีชื่อว่าคุณพ่อเมอร์ฟี่มีหน้าที่สอนศาสนาของนักเรียนทุกคนหลังจากที่อลิสเลิกเรียนเธอก็ได้กลับมาบ้านแล้วก็มานั่งเล่นเกมอย่างสบายใจแต่ว่าระหว่างที่เธอนั่งเล่นเกมอย่างสบายใจอยู่มันก็มีข้อความแปลกๆทักเข้ามาหาเธอแต่ว่าพออลิสเปิดดูเธอก็ถึงก็ตกใจว่ามันอีหยังวันนี้ข้อความที่ส่งมามันเป็นรูปคู่ของคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังแบแบบูกันอย่างเมามันอยู่อีน้องอลิสที่เชื่อในพระเจ้าที่เห็นรูปก็รู้สึกขยะแขยงขึ้นมารีบปิดหน้าจอหนีแทบไม่ทันแต่ปิดหน้าจอทิ้งแค่เสี้ยววินาทีสมองของอีน้องอลิสเนี่ยก็ได้สั่งการใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นของอีน้องอลิสเธอก็ได้เปิดดูรูปที่ไอ้ชายแปลกหน้าคนนั้นส่งมาให้ดูทั้งหมดแมงเลยอีน้องอลิสก็กำลังจะโดนอารมณ์ความหื่นของตัวเองครอบงำพอจังหวะนั้นไอ้ชายแปลกหน้าก็ได้ทักมาย้ำและก็ถามเธอว่าตอนนี้เธอกำลังมีอารมณ์อยู่ใช่ไหมและตอนนี้เธอก็กำลังจะตกเบ็ดตกปลาเพื่อช่วยตัวเองอยู่แมนบอแต่ด้วยความที่เป็นเด็กใสซื่อและเป็นเด็กใสๆในวัยสิบหกปีของเธออีน้องอลิสก็ไม่เข้าใจคำว่าตกเบ็ดตกปลาและช่วยตัวเองเนี่ยมันแปลว่าอะไรเพราะเธอไม่เคยทำเลยสักครั้งหนึ่งตั้งแต่เกิดมาเธอก็ได้รีบเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปถามอีน้อง Google ดูว่าผู้หญิงที่ช่วยตัวเองนี่มันแปลว่าอะไรพออีน้องอลิสเข้าใจวิธีการแล้วก็เลยลองมาทำกับตัวเองดูบ้างมันก็เลยทำให้อีน้องอลิสรู้สึกถึงความฟินเหมือนจะบินได้เกิดมาเธอไม่เคยมีความรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนเลยสักครั้งในชีวิตแต่ก่อนที่เธอจะไปถึงจุดสูงสุดเอื้อมถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดอีแม่ของเธอก็ตะโกนขึ้นมาจากล่างบ้านแล้วก็เรียกให้อลิสรีบลงไปกินข้าวเย็นก่อนสงันอีน้องอลิสที่ตกใจก็รีบปิดหน้าจอคอมแล้วก็รีบวิ่งลงไปกินข้าวกับคุณแม่เพราะกลัวว่าคุณแม่จะสงสัยว่ากูดูอะไรอยู่พอวันต่อมาระหว่างที่น้องอลิสกำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆที่โรงเรียนอยู่ก็มีสาวผิวดำคนหนึ่งเดินเข้ามาทักอลิสแล้วก็ถามว่านี่ใช่อลิสแมนบออลิสก็บอกนี่ฉันเองมีอะไรหรือเปล่าว่ามาอีน้องผิวสีก็บอกว่าไม่มีอะไรมากหรอกได้ข่าวว่าเธอเนี่ยชอบไอ้หนุ่มเวสมากๆจนยอมไปขัดจรวดให้กับไอ้หนุ่มเวสเลยใช่ไหมและอย่างก็อยากเตือนเธอไว้ไอ้ข่าวที่ฉันมาบอกวันนี้เนี่ยข่าวของเธอที่ขัดจรวดให้กับไอ้หนุ่มเวสเนี่ยมาดังไปทั่วโรงเรียนแล้วตอนนี้อลิสก็พยายามปฏิเสธหัวชนฝาว่ากูไม่ได้ทำกูไม่ได้ขัดจรวดให้กับไอ้หนุ่มเวสและอีกอย่างเธอก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้คำว่าขัดจรวดเนี่ยมันแปลว่าอีหยังและเพื่อนๆที่นั่งกินข้าวข้างๆเธอก็พากันหัวเราะเยาะเธออย่างมีความสุขพอคิดว่าเธอเนี่ยแกล้งเสแสร้งเหมือนเด็กใสๆไม่รู้ความพอมาถึงคาบเรียนคุณครูก็ได้เรียกเด็กหญิงอลิสไปที่หน้าห้องและก็บอกอลิสว่าต่อไปนี้เธอจะไม่ต้องมาเป็นผู้นำนักเรียนของทุกคนแล้วถ้าเธออยากกลับมาเป็นตัวแทนของนักเรียนเหมือนเดิมก็ให้ทำตัวดีๆไม่ใช่ว่าเอาเวลาว่างของตัวเองไปขัดจรวดให้กับผู้ชายแล้วครูก็บอกให้เด็กนักเรียนคนอื่นดูเป็นตัวอย่างอย่าทำตัวแบบอลิสเด็ดขาดเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเฝ้าดูพวกเธออยู่ถ้าทำตัวเหมือนอลิสเนี่ยทุกคนจะตกนรกหมกไหม้ขุมที่สิบแปดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดทั้งชาตินี้พอพูดจบครูก็ได้เรียกให้นักเรียนคนอื่นเนี่ยขึ้นมาทำหน้าที่แทนอีน้องอลิสทันทีอีน้องอลิสก็ได้แต่ทำหน้าเว่อๆว่าอย่างวะกูยังไม่ไปขัดจรวดให้ผู้ชายคนไหนจริงๆและเธอก็ยังบอกครูว่าไอ้คำว่าขัดจรวดเนี่ยหนูยังไม่เข้าใจเลยว่าความหมายมันแปลว่าอีหยังพอ ตกตอนเย็นอีน้องอลิสก็คิดว่าตัวเองจะบาปเพราะเธอคิดว่าเธอทำผิดต่อพระเจ้าอย่างมากเธอก็ได้ไปสารภาพบาปกับคุณพ่อเมอร์ฟี่หรือว่าคุณครูเมื่อต้นเรื่องว่าเธอเคยตกเบ็ดตกปลาเพื่อเชื่อตัวเองเกือบได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดก่อนวัยอันควรคุณพ่อเมอร์ฟี่ที่ได้ฟังเรื่องทุกอย่างแล้วก็เข้าใจแล้วก็บอกว่าปอเป็นอย่างพระเจ้าให้อภัยเธอแล้วไอ้หนูน้อยแต่ว่าก็มีข้อยกเว้นเธอต้องไปเข้าค่ายศาสนากับโรงเรียนโดยเพื่อไถ่บาปให้กับตัวเองหลังจากนั้นอลิสก็ได้ไปเข้าค่ายศาสนากับโรงเรียนตามที่คุณพ่อเมอร์ฟี่บอกพอมาถึงคุณครูกับรุ่นพี่ที่ค่ายศาสนาก็ออกมาต้อนรับพวกเธออย่างดีอลิสได้มองไปเห็นชายคนหนึ่งที่ออกมาต้อนรับเธอก็ถึงก็ตกใจผู้ชายอะไรมันหล่อเป็นวัวตายควายล้มจนยมบาลถามหาอลิสก็ได้หันไปถามเพื่อนของเธอว่าผู้ชายคนนี้เขาคือใครเพื่อนของเธอก็บอกว่าเขาคือไอ้หนุ่มคีธเป็นกัปตันดาวเด่นทีมฟุตบอลของโรงเรียนเลยเชียวเด้อก่อนที่ผู้คุมจะเข้ามาหาอลิสและก็พาอลิสเนี่ยไปที่ห้องพักของเธอพอมาถึงที่ห้องพักครูก็ได้ขอยึดโทรศัพท์ของไอ้น้องอลิสไว้ระหว่างที่อยู่ที่นี่แต่ว่าไอ้น้องอลิสเนี่ยก็ได้เหลี่ยมใส่ครูแล้วก็บอกว่าหนูไม่มีโทรศัพท์หรอกครูหนูมีแค่นาฬิกาเอาไหมคะและอลิสเนี่ยก็ได้แอบเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าแล้วก็เอานาฬิกาให้ครูแทนพอเช้าวันต่อมาครูก็ได้เรียกให้เด็กนักเรียนทุกคนมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมของวันนี้ก่อนที่คุณพ่อเมอร์ฟี่จะขึ้นไปบนแท่นและก็บอกกับนักเรียนทุกคนว่าที่ทุกคนมาเข้าค่ายศาสนาที่นี่ก็เพื่อทำให้ทุกคนได้เข้าถึงหลักคำสอนของพระเจ้าให้มากขึ้นและคำสอนของพระเจ้านี่ก็คือที่หนึ่งของชีวิตชี้ซ้ายก็ต้องไปซ้ายชี้ขวาก็ต้องไปขวาเดินหน้าก็ต้องเดินหน้าห้ามถอยหลังเด็ดขาดนี่คือคำสั่งของพระเจ้าและต่อมาครูก็บอกให้นักเรียนทุกคนไปพักกินข้าวเที่ยงได้วันนี้พอแค่นี้แหละและระหว่างที่ทุกคนไปพักเที่ยงมันก็ทำให้น้องอลิสได้ไปเจอกับไอ้หนุ่มคีธอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้มันก็ทำให้อลิสกับไอ้หนุ่มคีธได้คุยกันเป็นครั้งแรกพอคุยกันไปคุยกันมามันก็ทำให้อลิสรู้สึกปลื้มไอ้หนุ่มคีธขึ้นมามากๆกว่าเดิมพอตกกลางคืนระหว่างที่อลิสกำลังแอบเล่นโทรศัพท์อยู่เล่นเกมงูดึกดำบรรพ์ยุคพระเจ้าสามหำเธอก็ได้เข้าไปหมดปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เผื่อมีใครโทรมาระหว่างที่เธอแอบเล่นโทรศัพท์พอเธอปิดเสียงโทรศัพท์เรียบร้อยโทรศัพท์มันก็สั่นตืดๆมันก็เลยทำให้อลิสรู้สึกอยากลองไอ้ตืดๆของโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีอลิสก็ได้เอาโทรศัพท์ของตัวเองยัดเข้าไปที่วางขาพอไอ้โทรศัพท์มาสั่นรัวๆตืดๆมันก็ทำให้เธอรู้สึกฟินมาก